เป็นทางการแล้ว ราชกิจจานุเบกษา ลงคำสั่งจุ๊บจิ๊บภรรยาธรรมนัสเป็นข้าราชการการเมือง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศคำสั่งแต่งตั้ง จุ๊บจิ๊บธนพร ศรีวิราช ภรรยารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายธรรมนัสพรหมเผ่า ให้เป็นข้าราชการการเมือง เมื่อวันพุธที่ หก มกราคม ซึ่งคำแต่งตั้งนี้ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว ส่วนตำแหน่งที่จุ๊บจิ๊บธนพรจะเข้าไปทำงาน ราชกิจจานุเบกษาระบุว่าเป็นตำแหน่งประจำในสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเรื่องนี้เป็นข่าวดังเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว สำนักข่าวหลายแห่งพยายามสัมภาษณ์นายธรรมนัสแต่พบว่ารัฐมนตรีรายนี้หลบสื่อมวลชน จึงยังไม่ได้ความเห็นจนถึงทุกวันนี้